พนมมือขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ น้องสตีฟ คุณครูชื่อครูอายนะคะ ชื่อนางสาวศิริพร แซ่ม้า ชื่อเล่นชื่อครูอะไรคะ คนนี้ชื่อครูอะไร คนนี้หันหน้ามาทางนี้ ครูอาย ครับ ทีนี้สตีฟพนมมือขึ้น พนมมือ สวัสดีครับ ผมชื่อ เด็กชาย เด็กชายอะไรคะ สัน สันหะ เนื่อง นา ชื่อเล่นชื่อน้องสตีฟนะคะ โอเค ไหนนั่งตัวตรงหรือยัง วันนี้คุณครูอายจะพานักเรียนนะคะ ชั่วโมงนี้ไปเรียนรู้กิจกรรมอวัยวะในร่างกาย 7 ส่วน สตีฟ ครูอายอยู่ทางไหนคะ ทางไหน ครูอายอยู่ไหน นี่ครูอายอยู่นี่ หันหน้ามาทางนี้ โอเค ไหนนั่งตัวตรงหรือยัง นั่งตัวตรงตรง นั่งตัวตรงตรง ยืดหลังและหันหน้ามา นั่งตัวตรงตรง นั่งตัวตรงตรง ตรงหรือยังคะ ตรงหรือยังเอ่ย อันไหนปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง หนึ่ง สอง เก่งมากเลย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในสื่อ ไหนลองมาชี้อวัยวะในร่างกายของตัวเราเอง สตีฟ สตีฟเอามือขึ้นมา เห็นไหมคะ ไหนกำมือ แบมือ สะบัดมือ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ ในร่างกายของเรา ชี้ไปที่ศีรษะ คิ้ว ตา หู จมูก ปาก ตรงนี้คืออะไรคะ บอกครูได้ไหม คาง แต่ตรงนี้ค่ะ คืออะไรคะ ไหล่ ฟังออกเสียง อันนี้ตรงนี้คืออะไรคะ แขน ตรงนี้ล่ะคะ มือ ไหนกำมือให้ดูหน่อย แบมือ เดี๋ยวเราจะมาลองร้องเพลงกำแล้วก็แบ ได้ไหม กำ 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 แบ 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 กำมือ แล้วก็แบ ไหนแบ แล้วปรบมือสองที ปรบมือสองทีทางนี้ค่ะลูก ปรบมือสองทีทางนี้ค่ะ สตีฟ หนึ่ง สอง ถ้าเราแบมือออกมา เราก็จะสามารถปรบมือได้ตามสั่งนะคะ โอเค ต่อไปอยากจะให้ลองร้องเพลงแล้วก็ทำท่าทางไปด้วย นั่นก็คือเพลง จับหัว จำได้ไหม ทุกชั่วโมงที่เราจะร้องกัน จับหัว จับหั จับไหล่จับดูไหม จับที่เอว จับที่แขน จับใหม่ จับให้ฉันดู จับใหม่ จับให้ฉันดู จับที่หัว จับที่หู แล้วมาแตะที่มือ มืออยู่ไหน เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ไหนยอดเยี่ยมทำยังไงยอดเยี่ยม กดไลค์ให้ตัวเอง เก่งมากนะคะ สามารถทำท่าทางประกอบเพลงตามคุณครูอายได้ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูอายจะมีสื่อการเรียนรู้มาให้เด็กๆได้ดูกัน อยากดูหรือยัง ร่างกายของฉันอยากดูหรือยัง แทนแทนแทน อุ้ย อยู่ข้างหลัง อยากเห็นหรือยัง นับหนึ่ง สอง สาม ขึ้นมาแล้ว นี่คือรูปนะคะ เป็นรูปภาพเสมือนนะคะ นั่นก็คือรูปการ์ตูน เพราะว่าเราจะเรียนรู้จริงจากภาพนะคะ ของนักเรียนในสื่อต่อไป เดี๋ยวคุณครูอายจะเอาให้เด็กดูอ่ะ ดูนะคะ เป็นเปรียบเสมือนปฏิทินสมุดรูปอวัยวะส่วนต่างๆ ดูที่ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องดูเล็บครู เด็กผู้ชายกางแขนแล้วก็ยืนตัวตรงนะคะ อันนี้คือภาพขนาดเล็ก เดี๋ยวเราจะไปดูภาพขนาดใหญ่แต่ละส่วนของร่างกาย อันนี้บอกก่อนว่ามีอะไรบ้างไหน สตีทออกเสียงตามคุณครูอายนะคะ ตา ศีรษะ อ่ะ หัวก็ได้ หัว หู อะไรคะ มือ อันนี้อะไรเนี่ย บอกครูได้ไหมอ่ะ มือ เก่งมาก ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ อะไรคะ แขน เก่งมากค่ะ ตรงส่วนล่างเอาไว้เดิน เดินคืออะไร เอาไว้เดินเนี่ยคืออะไรคะ ขา ออกเสียงตามครูอายนะคะ ขา ส่วนนี้คืออะไรอยู่บนใบหน้า อะไรคะ คิ้ว ออกเสียงตามค่ะ คิ้ว ต่อไปค่ะ
หู
เออ เอาไว้ดมกลิ่น ออกเสียงใหม่อีกทีว่า จมูก อันนี้ค่ะ อะไรคะ
ฟัน
ฟัน หรือเนี่ย เห็นไหมคะ ริมฝีเขาเรียกว่า ปอ อากอ ปาก นะคะ อันนี้อะไรเนี่ย ลิ้น แล้วก็เท้า อันนี้ครูอายให้ดูไปก่อน ก็จะมีหลายส่วนเลย แต่ที่หลักๆ เรามาดูนี่ ส่วนนี้ภาพใหญ่ขึ้นคืออะไรคะ ภาพ เอาไว้มองดูคือภาพอะไรคะ ภาพ ตา ออกเสียงตามนะคะ ตา อันนี้อะไรคะ ภาพนี้คือ ศีรษะ หรือว่า หัว ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตา หัว เก่งมาก เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ อะไรคะ เอาไว้ฟัง เอาไว้ฟังคือ หู เอาไว้หยิบจับสิ่งของคืออะไร
มือ
เก่งมาก ขออีกครั้งหนึ่ง มือ ต่อไปนะคะ อะไรคะ นี่นี่นี่ดูตรงนี้คืออะไรคะ แขน เอาไว้เดินคืออะไรคะ ขา ออกเสียงตามนะคะ ขา แขน ต่อไปค่ะ ตรงนี้ครูไอทวนไปแล้วอีกหนึ่งรอบคืออะไรเอ่ย ออกเสียงตามนะคะ คิ้ว ตรงนี้ค่ะ จะอะไร จะมูกนะคะ ต่อไปค่ะ อะไร อะไรเอ่ย ฟัน
ฟัน
เมาส์ ปากนะคะ โอเค อันนี้ล่ะ ปาก ส่วนอันนี้ที่มองเห็นเนี่ยคือ ฟัน ไหนชี้ไปที่ฟันของตัวเองให้ดูหน่อย ฟันเอาไว้เคี้ยวอาหารนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรที่อยู่ในปากคืออะไร ลิ้น
ลิ้น
ออกเสียงตาม ลิ้น นี่ค่ะ เท้า
เท้า
เท้านะคะ จะมีทั้งหมด 12 ส่วน แต่ว่าหลักๆครูอายจะขอดูว่าเด็กๆจะได้ 7 ส่วนขึ้นไปหรือเปล่า เดี๋ยวขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากภาพเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ น้องผู้ชาย My Body เด็กผู้ชาย นั่นก็คือตัวของฉัน ตรงส่วนบนคืออะไรคะ ศีรษะ ครูอายจะขอชี้ให้ดู ตรงนี้คืออะไรคะ สตีฟดู นี่คืออะไรคะ
ตา
เกะตา ตรงนี้คืออะไรคะ
แขน
อะไรเอ่ย อ้าปากแล้วนี่คืออะไร อ้าปาก
ปาก
สามแล้ว อ่ะ อันนี้คืออะไรคะ นี่
แขน
แขน สี่แล้ว แขนถัดจากแขนเนี่ย ตรงเนี้ยคืออะไร แขนแล้วเป็นอะไรคะ มออือ
แขน
มือ ตรงนี้คืออะไรคะ
แขน
ขออา นี่ ภาพอะไรเอาไว้เดินอะ ขา แล้วก็ เท้านะคะ อ่ะ ทีนี้ นี่ เดี๋ยวก่อนที่จะไปทำใบงานนะ เรามาดูภาพจริงกันบ้าง เมื่อตะกี้เราเป็นภาพเดียวไปแล้วนะคะ โดยเป็นภาพเด็กผู้ชายนักเรียนในห้องเรียนของเรา ที่ใส่ชุดนักเรียนเสื้อสีขาวแล้วก็กางเกงสีส้ม ก็คือชุดนักเรียนนะคะ จะเห็นได้ชัดเลย อ่ะ เรามาดูในภาพกัน สตีทออกเสียงตาม ศีรษะ หัว อันนี้อะไรคะ หู แขน ออกเสียงตามค่ะ ก่อนที่จะไปจับคู่รูปภาพนะคะ แขน ขา อันนี้อะไรคะ มาฝั่งนี้ ตา จมูก ปาก มือ เท้า ภาพนี้ก็จะชัดขึ้น เดี๋ยวก่อนที่ครูอายจะมาทดสอบให้ชี้เนี่ย ก็ครูอายจะให้จับคู่ก่อนนะคะ จับคู่นะคะ จับคู่ อ่ะ ทีนี้ครูอายจะชี้ก่อน นักเรียนคะ ช่วยจับคู่ภาพ นี้ค่ะ ภาพศีรษะ จับคู่ภาพศีรษะตามหาภาพให้หน่อยค่ะ แล้วนำมาวาง แบบนี้ถูกต้องค่ะ เมื่อเราตามหาภาพได้แล้ว ให้นำมาวางและออกเสียงพูดคำว่า หัว ต่อไปค่ะ ตามหาภาพนี้ให้หน่อยค่ะ ภาพนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ
หู
เก่งมาก ต่อไปค่ะ ดูภาพก่อน ภาพนี้ให้หน่อยค่ะ ภาพนี้มีชื่อว่าอวัยวะส่วนนี้คือ คืออะไรคะเนี่ย คืออะไรคะ อะไรเอ่ย ออกเสียง
แขน
แขน เก่งมากค่ะ ดูก่อน สตีท สตีทคะ ชี้ก่อน ตามหาภาพนี้ให้หน่อยค่ะ ภาพนี้นะคะ ดูภาพก่อน นักเรียนคะ ภาพนี้จับมาวางแล้ว ชื่อภาพว่าอะไร อวัยวะส่วนนี้ อะไรเอ่ย สตีท อะไรคะ
ได้กัน
ขา ออกเสียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขา ต่อไปค่ะ
ตา
ตา เก่งมาก จะจับมาวางถูกไหม ออกเสียงให้ฟังหน่อย คืออะไร ตา
หู
อะไรคะ อ๋อ อ่ะ ไหนออกเสียงให้ฟังหน่อย คือภาพว่าอะไรคะ ภาพอะไร อะไร
หู
จมูก อ่ะ เดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆ จมูก ต่อไปภาพนี้ค่ะ
แขน
อันนี้คืออะไรคะ ออกเสียงให้ฟังก่อน ปาก อะไรคะ ภาพนี้คืออะไรเนี่ย
แขน
กำแล้วก็แบภาพนี้คืออะไรเนี่ยสตีฟใจเย็นๆตอบครูอายก่อนภาพนี้คือภาพอะไรเนี่ยเขาชี้มาที่ตรงนี้คืออะไร มออือ มือ มือต่อไปค่ะ ภาพสุดท้าย คือ อะไรคะ เท้า เท้าอ่ะเก่งมากๆเลยนะคะเก่งมากเลยอันนี้คือกิจกรรมจับคู่รูปภาพนะคะของอวัยวะส่วนต่างๆเมื่อครบแล้วทีนี้ครูอายจะชี้แล้วให้เด็กตอบอีกหนึ่งรอบนะคะชี้ครูอายจะเป็นคนชี้แล้วนักเรียนช่วยตอบว่าส่วนนี้คือส่วนไหนของร่างกายนะคะคืออวัยวะส่วนไหนของร่างกายของฉัน นะคะเอามือวางไว้ตรงนี้ก่อนครูอายจะทดสอบให้ดูนะคะทำตัวอย่างให้ดูยกตัวอย่าง หนึ่งภาพนี้ค่ะคือ ภาพ หัว เด็กๆก็จับไปที่หัวของตัวเองแบบนี้นะคะเราจะชี้ภาพและจับไปที่หัวของเราเองนะคะสตีฟ ต่อไปนะคะอันนี้คือยกตัวอย่างอ่ะครูไอขอ7ส่วนในร่างกายตอบให้ถูกและชี้ให้ตรงนะคะโอ้นักเรียนมีง่วงช่วงเช้าอยู่นะสตีฟครับพร้อมไหมครับปรบมือหนึ่งครั้ง โอเคแสดงว่ามาแล้วอ่ะนั่งดีๆขอ อวัยวะส่วนที่หนึ่งนะคะนี่ค่ะสตีฟชื่อว่าอะไรคะอวัยวะส่วนนี้คืออะไรเอาไว้มองดูอะคืออะไรคะ
ตา
ตาไหนเก่งมากไหนชี้ไปที่ตาก่อน
ตา
ตาหนึ่งแล้วนะคะส่วนนี้ค่ะ
หู
เอาใช้มือนี้นะคะส่วนนี้ค่ะชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่าอะไรอันนี้เราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้เลยเพราะว่าเราเรียนไปแล้วส่วนนี้คืออะไรคะ
หู
จมูกชี้ไปที่จมูกเก่งมากสองแล้วสตีฟคะส่วนนี้ค่ะ สตีฟส่วนนี้ค่ะ นี่ อะไรเอ่ย เอาไว้พูดเอาไว้พูดอ่ะ เอาไว้พูดมีชื่อว่าอะไรคะ เอาไว้พูด เอาไว้พูดอาชี้ไปที่ร่างกายของตัวเองเลยเอาไว้พูดเนี่ยคืออะไร อะไรเอ่ยปากเก่งมากส่วนที่ต่อไปค่ะส่วนที่สี่ ส่วนที่สี่อะไรเอ่ยเอาไว้ ก้าวเดินอะเอาไว้ก้าวเดินคืออะไรคะ ชี้ไปที่ตรงนี้ของเราอ่ะชี้ไปที่ร่างกายของเราสตีฟนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไหนสตีฟชี้ไปสิชี้ลงไปเอามือมาไหนมืออยู่ไหน ตรงนี้คืออะไรเอ่ยตรงนี้ เขาเรียกว่า เท้า เท้านะคะ ต่อไปค่ะ สี่แล้วนะ ต่อไปส่วนที่ห้า ตรงนี้ค่ะ สตีฟ ส่วนที่ห้าชี้มาค่ะ นี่ อยู่ตรงไหน อ่ะ หู อ่ะ ชี้ หู เก่งมาก ส่วนที่หกค่ะ ส่วนที่หก
ผม
ผมใช่ไหมคะ แต่มันอยู่ในส่วนบนของ นี่ อะไรเอ่ย ศีรษะ หรือว่า หัว อ่ะ ส่วนสุดท้ายถามอีกหนึ่งส่วน ถามอีกหนึ่งส่วนนะคะ คือตรงนี้ค่ะ เนี่ย เอาไว้เนี่ย เอาไว้หยิบจับสิ่งของ คืออะไร คืออะไรส่วนเนี้ย อะไรคะ
มือ
มือ เก่งมากๆ แล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อย ตอบได้ อ่ะ ปรบมือทำไง เก่งมากๆ เลย อ่ะ ทีนี้ครูอายจะปิดแล้วนะ สุดท้ายแล้ว จะขอทดสอบสุดท้ายแล้วก่อนที่จะจบกิจกรรมนะคะ สตีฟคะ จับที่หัว หัว หัว ไหนครูอายจะเก็บมือตัวเองไว้ได้ไหม ไหนหัว ชี้ไปที่หัว สตีฟชี้ไปที่หัว ชี้แบบนี้ อ่ะ ทำให้ดู หัว
หัว
หู
หู
ตา ตาอยู่ไหน ตา
ตา
จมูก หมูกอยู่ไหน หมูก หมูกเอาไว้ดมกลิ่นอะ หมูกอะ หมูก
หมูก
ปาก
ปาก
มือ มือ ไหนมือ มือ แขน แขน
แขน
แขน ขา
ขา
ขาอยู่ไหน ชี้ไปหน่อย ชี้ให้ดูหน่อย ไหนขาอยู่ไหน ขา
ขา
ขา เอว เอวอยู่ไหน เอว ไหล่ ไหล่ โอ้ เกินเจ็ดส่วนแล้ว อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลย อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากๆ เลยวันนี้นะคะ น้องสตีฟให้ความร่วมมือแล้วก็สามารถ ฟังก่อน แล้วก็สามารถเรียนรู้อวัยวะเจ็ดส่วนในร่างกายของตัวเอง และตอบคำถามได้ถูกต้อง แล้วก็มีความ